สวัสดีครับมาดูสารคดีชีวิตกวางกันนะครับวันนี้ ตัวนี้เป็นกวางเพศเมียนะครับ เราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผม เมื่อกี้จากที่มีกวางเพศผู้ตัวนี้เพศเมีย ลักษณะก้นจะสวยมากนะครับ กวางเพศเมีย
มาสูตรมาขายวิ่งหนัก ทำมาตกใจดิจะได้วิ่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูอนาคอนด้ากันนะครับ ทางฝั่งนู้นนะครับ
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง นี่กวางเพศเมียนะครับ ลักษณะก็เหมือนหมาบ้านเราเลยเนี่ยนะครับ ตัวมันใหญ่ ก้นก้นสวยมากเลย คุณเจมส์ความคิดเห็นก็กวางไงบ้างครับ
ผมว่านะครับ
หน้าแดง
มันเป็นกวางตัวเมียที่สวยมาก
มันหน้าแดงมาก
อืม
น่ารักครับ
นะ
เนื้อมันอร่อย
น่ากินนะ ดูดิ เนื้อตรงสะโพกมันเนี่ยจองเลยนะจองเลย
ใช่ไหม
อืม
เนื้อโป๊กเราไปย่างนะสุด
อืม
ขอต้องขอต้องซอกคอว่ะ
ๆนั่นไง
เอาแล้วมึงเริ่มระแวงแล้วพวกนี้จะกินกู
ขอซอกคอแล้วกัน
พอละพอละแค่นี้นะ